สวัสดีค่ะ ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ วันนี้เรามาเข้าสวนดาวเรืองนะคะ ของอ่าสวนนี้เป็นสวนของอีพ่อวอนนะคะ เพิ่นอยู่ที่บ้านระหุงตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้พ่อไม่ว่างก็เลยบอกว่าให้มาถ่ายทำเองเลยนะคะ ทุกคน เป็นสวนดาวเรืองที่สวยงามมากนะคะ จะเป็น ในแปลงนี้นะคะ เป็น แปลงที่ทำเรื่องเกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลที่เมื่อก่อน สองสามปีที่แล้วนะคะ แอดเคยได้มาทำการดูแลแปลงนี้ แล้วก็วันนี้มาติดตามผลนะคะว่า แปลงตรงนี้นะคะ มีพืชเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับ ยัง ด้านหน้านะคะ ตรงนู้นบริเวณ ด้านบนนะคะ จะปลูกพริกนะคะ คุณพ่อจะปลูกพริกไว้นะคะ นู่นบริเวณตรง ตรงนู้นเลยค่ะ ไกลๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพริกเหมือนกันฤดูนี้จะเป็นฤดู เกี่ยวกับ การปลูกพริกนะคะ ซึ่งจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะสำหรับชุมชนของบ้านระหุงนะคะ ตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้พริกนะคะก็กำลังจะได้ ผลผลิตนะคะ ก็คือเป็นพริกเขียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นสวนดาวเรืองนะคะ นี่สาวน้อย <laughs> หลังจากเลิกงาน สาวน้อยกำลังเพลิดเพลินอยู่กับดอกไม้นะคะ สวัสดีค่ะน้องปอ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะสวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
สวยมากเลยนะคะ อันนี้นะคะเขาจะทำนะน้องปอที่ที่พี่เคยมาสัมภาษณ์เขาเนาะค่ะเขาจะมีขายทุกวันพระนะคะ อยู่ที่ตลาดนัด แล้วก็เขาจะมี พ่อค้าคนกลางนะคะ รับไปขายนะคะ เขาจะมี ลูกค้าของเขาประจำอยู่แล้วนะคะ ก็คือสามารถสร้างรายได้ได้ในทุกๆวันนะคะ ทุกคนอันนี้น่าจะเริ่มจะตัดได้แล้วนะคะ ดอกกำลังโตสวยงามมากค่ะทุกคน นะคะ วันนี้แอดพามาเที่ยวสวนดาวเรืองนะคะ สุดลูกหูลูกตานะคะ ปกติพ่อวอนเพิ่นจะปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะคะ อย่างอย่างอย่างตัวนี้นะคะ อ่าน่าจะเก็บได้แล้วนะคะ น่าจะเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มีจะเป็นดอกพันธุ์สีเหลืองนะคะ ดอกจะใหญ่นะคะ แล้วก็มีพันธุ์สีส้มอยู่ทางด้านนู้นนะคะ แล้วก็ คุณพ่อจะปลูกไว้ทั้งหมดสามรุ่นนะคะ รุ่นอันนี้คือคือคือรุ่นรุ่นแรกนะคะ ที่จะเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ แล้วก็อีตัวสามล็อกนั้นคุณพ่อจะทำไว้เป็นแบบ ประมาณพอตัวนี้วายเสร็จตอนนี้ก็จะต่อเลย เสร็จแล้วก็แปลงตรงโน้นนะคะ ระยะในการปลูกก็จะประมาณหนึ่งเดือนถึงสามเดือนนะคะ ที่จะใช้ระยะในการปลูกนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นด้านสีส้มนะคะ สวยงามมาก ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย วันนี้คุณพ่อไม่ว่างก็เลยบอกว่าไปถ่ายทำเลย สวยงามมากนะคะ วันนี้พามาเที่ยวชมสวนนะคะ ของพ่อวอนะคะ ที่บ้านระหู ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ทุกคน ใครที่ต้องการอยากได้นะคะ ก็ต้องมาดูที่สวนแล้วก็ต้องมาโทรมาถามคุณพ่อว่าอ่ามีคนจองหรือยังนะคะ เพราะว่าตอนนี้สำหรับดอกดาวเรืองก็ ไม่ ยังไงคะ มันไม่เพียงพอต่อตลาดนะคะ เพราะว่าการที่เราจะปลูกแล้วก็ได้ดอกงาม แล้วก็ไม่มีมดแมลงมาแทะมารังควานมันก็ยากเนาะ แล้วก็ส่วนมากช่วงนี้เขาก็จะปลูกพริกกัน แล้วก็ปลูกมันสำปะหลังอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูสวนพริกของคุณพ่อนะคะ จะมีระบบนิเวศที่ดีมากนะคะ อันนี้คือเป็นพริกนะคะ ดกมาก นี่คือพริกนะคะ อันนี้เป็นสวนพริกนะคะ เดี๋ยวอีกเอ่อสักประมาณไม่ถึงเดือนเนาะ คุณพ่อก็จะเปิดรับสมัครคนงานเพื่อที่จะเก็บพริกแล้วนะคะ สวยงามมากค่ะ เยอะค่ะ สุดลูกหูลูกตานั่นคือพริกทั้งหมดนะคะ เมื่อก่อนดอกดาวเรืองแถวนี้ก็จะปลูกเหมือนกัน แต่ทีนี้ช่วงนี้เป็นช่วงของพริกนะคะ ก็จะปลูกพริกนะคะ ทางด้านนู้นก็จะ ไกลๆนะคะ ทางด้านนู้นเนี่ย ประมาณบริเวณนี้นะคะ จะปลูกเป็นมันสำปะหลังนะคะ แล้วก็เสร็จจากทางโน้นนะคะ ไกลๆทางโน้นบริเวณนี้นะคะ คุณพ่อก็จะปลูกเป็นพวกข้าวโพดนะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงที่คุณพ่อขุดคลองไส้ไก่นะคะ ความกว้างของคลองไส้ไก่น่าจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหก เมตร แล้วก็ความลึกจะอยู่ สาม เมตร ถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าวันนั้นที่ได้มาวาง วางแปลนออกมาก็น่าจะความกว้างหกแล้วก็ ลึกประมาณสามไม่เกินสี่นะคะ แล้วก็จะมี เจาะอีตรงที่พักน้ำตาน้ำอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำก็แห้งนะคะ เป็นช่วงหน้าแล้งต้องใช้น้ำเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า หลังจากที่ ช่วงที่มีน้ำคุณพ่อเขาก็จะ มีการเก็บปลา นะคะ เก็บปลา ที่ อยู่ในนาเนาะ ปล่อยปลาลงมา แล้วก็พอช่วงประมาณ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วน้ำแห้งลดลง คุณพ่อก็จะจับปลาขายนะคะ ตรงช่วงนี้บริเวณนี้นะคะ ผักบุ้งก็สามารถที่จะขายได้นะคะ ส่งตลาดทุกวันนะคะ แต่ช่วงนี้รู้สึกผักบุ้งคุณพ่อจะ ด้านบนก็จะเริ่มทยอยปลูกรอบใหม่แล้ว แล้วก็อันนี้จะตรงนี้จะเป็น น้ำขังนะคะ ผักบุ้งก็ยังคงงามอยู่นะคะ ก็ยังเก็บขายได้ตลอดนะคะ ทุกคน นะคะนี่คือสวนของคุณพ่อวอนนะคะ สุดลูกหูลูกตาสวยงามมากค่ะทุกคน บริเวณตรงนี้ใช่หมดเลยนะคะ อาหารการกินนี่แบบ สุดยอด นะคะ อุ้ยมะม่วงน้องปอ มันรู้ดูดิมะม่วง นู่นเห็นไหม นั่นเห็นบ่ บักม่วง วัง วังตอนที่มาเฮ็ดแปลงให้นั่นบักม่วงยังหน่วยนี้หน่อยอยู่ต้นนี้หน่อยยังบ่ทันเป็นหน่วยกะบ่พากันเอาถิ่มนะ ก็ว่าให้มัน โตขึ้นมาปลูกแล้วก็บ่อยากทำลายเนาะ อ่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้พามาชมสวนนะคะติดตามผลงานในเรื่องของอ่าเกี่ยวกับการทำอยู่ทำกินของในสวนของพ่อวอนนะคะสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะคะช่องทำกินในถิ่นเกิดสวัสดีค่ะ